เอสซี ครับ
ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับไม่มีแฟนเข้าชม นิติภูมิกระบุตรผู้ตัดสินเริ่มมาเป็นสิงห์ท่าเรือที่เป็นฝ่ายได้ขึ้นมา ทักทายจากบอลทางซ้ายเติมมาโดยยอดรักนะครับ เปิดมาให้ธนุตาได้แปรแต่แปรผิดเหลี่ยมก็ยังไม่ได้ลุ้นอะไร เป็นจังหวะ ขึ้นมาครั้งแรกของสิงห์ท่าเรือ สมชายมาชุดที่สบายตัวมากขึ้นนะครับชุดลำลอง หวังว่าทีมจะสามารถหยุดซีรีส์การพ่ายแพ้ไว้ได้ พอขึ้นเกมมาก็ยิงลักไก่ของประกิตดีพร้อมแต่ก็ไม่เข้ากรอบเหมือนกันครับเห็นชนินออกมาไกลบอลใกล้เคียงทีเดียวครับลูกนี้ของประกิต
คือเกมนี้มันเป็นนัยยะที่เหมือน TPL เองก็เหมือนจะพยายามตักเตือนทางด้านของสิงห์ท่าเรือเหมือนกันนะว่าถ้ามีปัญหาอีกมาเล่นแบบนี้อีกเนี่ยทีมคุณแพ้นะ
ครับตั้งหลักได้สิงห์ท่าเรือมาใหม่บอลมาถึงซีคิมิดได้ยิงเต็มข้อครั้งแรกของเกมแต่ว่าเต็มข้อของเขายังไม่เข้ากรอบครับ
ถ้าตรงกรอบนี่ไม่เหลือฮะความแรงด้วยความแรงขนาดนี้ผมว่าวีระไม่ทันนะ
ทรงพลังนะครับแต่มันปลายเท้าไปหน่อยก็ยัง
ครับ
0-0 ทีนี้ทีขึ้นมาบอลทางซ้าย ของ พงยงซันเปิดมาลอดขากนกพลแล้วไปโดนแขนโกลีซังโฮทำให้ผู้ตัดสินชี้ว่าเป็นลูกจุดโทษนาที 26 นะครับที่ทีโอทีมีโอกาส มาแล้วจากลูกจุดโทษโชคร้ายครับลีซังโฮ
ครับคือลูกนี้ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าเกมอาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้
ครับ
จะยื้อไปอีกนานแหละนะ
แต่เป็นคามูระที่เป็นคนจัดการเองยิงได้เฉียบขาดนะครับหลอกชนิดเป็นคนละทางแล้วหนักหน่วงด้วย 1-0 นาที 27 ที่ ทีโอที ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน
ยิงดีฮะ ชนินก็พยายามจะเลือกมุมทางซ้ายตัวเอง
บอลสูงด้วยนะครับบอลที่พุ่งนี้ถ้าถูกทางก็ไม่แน่ว่าจะปัดถึงหรือไม่
ครับ
1-0 ทีมเยือนขึ้นนำ
ก็ได้คาวามุระมาก็เหมือนกลับคืนมา 50% ฮะ
ครับ
TOT ขาดลีจุนกี่คน
พอ เสียประตูไปทาง มานี่ครับทีโอทีพอได้ตัวขึ้นนำพวกเขามีโอกาสเป็นยิงเลยนะครับลูกยิงไกลที่เป็นอาวุธร้ายของพวกเขาเองก็เริ่มทำงานแม้ว่าจะไม่เข้ากรอบก็ตามแต่ทำให้สิงห์ท่าเรือเองก็โต้เร็วไม่ได้ ครึ่งหลังสิงห์ท่าเรือรุยมากขึ้นจากยอดรักเบิ้ลมาให้กับซี่คิมิดได้โขกแต่ก็ไม่หนักหน่วงอะไรเข้าซองวีระง่ายๆยังตีเสมอไม่ได้นะครับ ก็เจอสุริยาตามประกบติดนะครับ ทำให้โดนค้ำไว้ ฝนลงเม็ดในช่วงครึ่งหลังครับฝนหนาขึ้นมากขึ้นสิงห์ท่าเรือทำให้ว่าเกมจะมาได้ดีลูกฟรีคิกตรงนี้ของทาง พวกเขาก็ไม่เข้ากรอบเหมือนกันบอลโด่งเกินไปครับยอดรัก มาต่อรุนออกประตูตีเสมอในโขกของทางสิริชัยลงตัวสำรองก็ไม่ดีพอ อย่างตีเสมอไม่ได้แล้วดูประกิตโต้ขึ้นมา ช่วงนาที 72 ประกิตโยกโยกแล้วเปิดมาให้กับกงยงซันไปฉลับหัวไหล่ของจักรพงษ์ใหญ่โตเปลี่ยนทาง 2-0 นาที 72 ครับที่ทีโอทีได้ประตูตอกย้ำชัยชนะ
คือลูกนี้มันช่วยไม่ได้ฮะคือถ้ายิงปกติเนี่ยผมว่าชนินอาจจะมีโอกาสป้องกันแต่พอฉลับปุ๊บเนี่ยชนินก็ขาตายแล้วบอล มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะพอฉลับปุ๊บบอลมันน้ำหนักจะตกพอดี
ครับ
ฉลับเป็นดีหมดครับ
<laughs> คือไม่ส่วนมากนี้ไม่ค่อยฉลับออกนะฮะ
ครับ
ฉลับปุ๊บเปลี่ยนทางเข้าทันที
ฉลับปุ๊บแล้วน้ำหนักเกิน มือผู้สาวตัวนิดนึงอะไรเงี้ย
2-0 นาที 72 ครับท่าเรือก็พยายามจะประตูตีไข่แตกลูกโขกของสิริชัยแต่ตรงนี้ วีระ super save ครับเซตบอลออกมาได้ตัวเขาเองเนี่ยหลุดเข้าไปในกรอบไปแล้วนะครับจากจังหวะที่เซตออกมายังไล่มาไม่ได้บอลของทางสิงห์ท่าเรือ
โอ้ต้องชมเลยปริยาลูกนี้ของวีระนะ สุดยอดจริงๆฮะ
เนี่ยปัดแล้วตัวลอยเข้าในกรอบเลยครับบอลเนี่ยออกมาข้างนอกก็ยัง 2-0 แต่ช่วงท้ายทีโอทีมีจังหวะลุ้นประตูที่ 3 แต่ก็ไม่เข้ากรอบครับ ลูกยิงไกลของกงยงซัน สิงห์ท่าเรือก็พยายามที่จะขึ้นเกม แต่ก็ ไม่ทันจบเกมไม่ได้ว่าทีโอทีทำได้เอาชนะสิงห์ท่าเรือไปได้2-0ทำให้สิงห์ท่าเรือแพ้3นัดติดต่อกันครับ